เทรนด์แต่งบ้านด้วยหินมาแรงแซงทางโค้ง ใช้ตกแต่งเพื่อความสวยงามและเป็นที่พึ่งทางใจ เสริมพลังงานตามความเชื่อของศาสตร์ฮวงจุ้ยทำยอดขายพุ่งขึ้นกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ในยุคโควิด สิบเก้า
สวัสดีค่ะโบตั๋นเช็คอินวันนี้มาอยู่ที่ไทยสโตนช็อปนะคะ หลายๆคนตอนนี้คงรักษาระยะห่าง work from home กัน ก็อาจจะมีไอเดียในการตกแต่งบ้านเพิ่มเติมแก้เบื่อนะคะ วันนี้โบตั๋นมีเรื่องราวของหินเก่าแก่ที่ใช้ตกแต่งบ้านมาบอกเล่ากัน บางคนนั้นใช้หินตกแต่งบ้านเพื่อความสวยงาม แต่บางคนใช้หินตกแต่งบ้านเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตนเอง ไปติดตามเรื่องนี้กันค่ะ
การนำหินมาใช้ตกแต่งภายในจะช่วยให้บ้านดูอบอุ่นมีความเป็นธรรมชาติ ประเภทที่ได้รับความนิยมมาตกแต่งบ้าน คือหินแกรนิต หินอ่อน และหินกลุ่มเจมสโตน ซึ่งเป็นหินโปร่งแสง กลุ่มนี้เป็นหินที่มีราคาสูง ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ยิ่งเก่าแก่หลายร้อยปีก็ยิ่งมีมูลค่าค่ะ อย่างร้านไทยสโตนช็อปที่โบตั๋นมาเช็คอิน ก็มีทั้งหินสังเคราะห์ หินธรรมชาติ และหินกลุ่มเจมสโตนนำเข้าจากยุโรป ราคาตั้งแต่หลักพันจนถึงราคาหกหลักเลยล่ะค่ะ ผู้จัดการร้านเล่าให้ฟังว่าช่วงยุคโควิด สิบเก้า ลูกค้าบางกลุ่มไม่สามารถเดินทางไปท่องเที่ยวได้ จึงตัดสินใจตกแต่งบ้านให้เหมือนพักอยู่ในโรงแรมหรู หินจึงเป็นตัวเลือกอันดับแรกที่ช่วยเพิ่มความหรูหราในการตกแต่ง ทั้งผนังบ้าน ผนังห้องน้ำ และโต๊ะอาหาร รวมทั้งบางท่านก็เชื่อว่า หินสีต่างๆช่วยเสริมพลังงานตามศาสตร์ฮวงจุ้ยให้กับผู้อยู่อาศัยค่ะ
มีทั้งลูกค้าคือแต่งบ้าน แล้วก็ในเรื่องของ
ค่ะ
interior เป็นผู้วางแบบไว้
อา
แล้วก็ในเรื่องของการเสริมเรื่องของฮวงจุ้ย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ไม่ว่าอยากจะเป็นงานบ้านเอง
อืม
ในส่วนของงานที่ตกแต่งในส่วนของออฟฟิศสำนักงานหรือในเรื่องของร้านต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ที่ลูกค้าที่จะต้องใช้ในเรื่องของฮวงจุ้ยนะคะก็
ค่ะอืม
จะเลือกสรรหินไม่ว่าจะเป็นหินอ่อน กลุ่ม gemstone exotic ต่างๆ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งเป็นในเรื่องของโต๊ะอย่างเงี้ยค่ะที่ไปเสริมเรื่องของฮวงจุ้ยดูเรื่องของสีของหินชนิดของหินค่ะ
อืม อืม
แล้วก็เรื่องของลวดลายที่จับวางแล้วเนี่ยเพื่อให้ได้ใกล้เคียงกับที่บางทีรูปแบบที่ interior วางไว้นะคะหรือแม้แต่กระทั่งทางซินแสได้ดูไว้
ค่ะ
ในขณะที่หมอเมปราณดาที่ปรึกษาศาสตร์เรื่องหินบำบัดแบรนด์ชัยเฟมู ก็ได้เปิดเผยว่าช่วงนี้คนสนใจมาขอคำแนะนำเรื่องการใช้หินเสริมพลังงาน ทั้งไว้ใส่เป็นเครื่องประดับ และใช้ตกแต่งบ้านมากยิ่งขึ้น ที่นิยมนั่นก็คือหินโซดาไลท์ช่วยส่งเสริมความสงบ เพิ่มความหนักแน่น ถ้าเป็นประเภทคริสตัลก็ช่วยสร้างความสมดุล ขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดี ปรับสมดุลของอารมณ์ด้วยค่ะ
เชื่อกันมาตั้งแต่ช้านานและส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการประดับตกแต่งด้วยหินนะคะก็คือจะมีในเรื่องของการที่นอกจากส่งเสริมพลังงานที่ดีให้กับผู้ครอบครองแล้วนะคะก็ยังเป็นการป้องกันสิ่งที่ไม่ดีนะคะที่เข้ามาในสถานที่นั้นบ้านนั้นหรือคนที่ได้ครอบครองด้วยนะคะหรือแม้กระทั่งนะคะนอกจากเอามาทำเป็นเครื่องใช้หรือว่าอะไรแล้วนะคะบางทีถ้าเกิดว่าเอามาเป็นในเรื่องของเครื่องเขาเรียกว่าอะไรคะในเรื่องของการเสริมฮวงจุ้ยหรืออะไรแบบนี้ก็ต้องศึกษาอย่างรอบคอบอย่าไปแบบวางซีซัวนะ
นอกจากความสวยงามและความเป็นสิริมงคลที่เป็นพลังใจให้กับเราแล้วนะคะ การใช้หินตกแต่งบ้านนั้นยังช่วยลดความร้อนให้กับตัวบ้านด้วยค่ะ เพราะทุกเรื่องที่คุณอยากรู้กับโบตั๋นเช็คอิน สวัสดีค่ะ